ข้าป๋าทองคำพาชมเอาภาพบรรยากาศงานตลาดพระบ้านนาตาลตำบลนาตาลอำเภอเต่างอย เอามาให้เบิ่งมาชมนะคือนี่คือภาพบรรยากาศในงานตลาดพระบ้านนาตาลตำบลนาตาลทีมงานอาจารย์ลีบ้านอ่างคำได้สวยสุดขาวไว้ละทีมงานเพิ่นเพิ่นมาเปิดตลาดพระมานี่ผู้ข้าป๋าทองคำพาชมก็ได้เอาภาพบรรยากาศในงานมาให้เบิ่งมาให้ชมได้พระในโคผมก็เต็มโคนี่พี่น้องผมพระอาจารย์ลีนี่ผมจะเป็นองค์ใดเป็นองค์ใดผมพระพระนี่นะอาจารย์ลีบ้านอ่างคำและทีมงานทีมงานเพิ่นมาเปิดตลาดพระทุกวันอาทิตย์และก็วันศุกร์นี่เพิ่นสิมาได้นี่ก็คืออาจารย์ลีนะอาจารย์ลีบ้านอ่างคำเนี่ยเปิดตลาดพระทีมงานเพิ่นเทคนิคทีมงานเพิ่นชักชวนเพื่อนฝูงเพิ่นหลายได้อาจารย์ลีนี่หมู่เพิ่นหลายเลยมาเปิดตลาดพระบ้านนาตาลตำบลนาตาลอำเภอเต่างอย
<laughs>
นี่
ครับ
ภาพบรรยากาศในงานในงาน
ไกลบ่ไกลบ่เดี๋ยวนี้บ้านอันเจ้าเทิงอยู่เทิงยอดเขาเทิงภูนี่คือเจ้าคือจัก
งานตลาดพระ โอ้ผมไปถ่ายอยู่หลังหลังถ้ำภูผาผึ้ง
อยู่หม้องใด บ่นี่แหมอยู่นี่แหมมันว่าหน้าตาลหน้าตาลครับ
โอ้นี่นี่ไม่ไกลไม่ไกลไปนี่ไปนี่จะไปที่พาไป
บ่ โอ้ถ่ายทำนี่
บายเสมานาตาลบ่ไกลจากนี้ไปบ่เกิน
เป็นถ้ำข้างเนาะเจ้าเข้าไปเนาะ
โอ้ <laughs>
เป็นนั่นนั่นนะเนี่ยเนาะ
ว่าเออแสดงว่าหัวหน้าเข้าเบิ่งผมเนาะจึงเห็นเนาะ
ติดญาติเออก็เบิ่งอยู่โอ้งามวิวสวยแล้วก็
<laughs> โอ้ย ผม
ไปน้ำป่าน้ำเขางาม
แนวเป็นถ้ำพระถ้ำหยังอะเป็น
ผม ครับครับอืม
ยาวนะ
ผมไปทุกที่ไปทุกที่
เออดีดี
เพราะคลิปผมนี่สิสิบ่อยู่กับ
ของผมก็ท่านได้นั่นอยู่ท่านได้
จะไม่อยู่กับที่
ตั้งค่าอยู่
กับที่เนาะจะไปที่ทุเดนหน่วยไง
อันนี้เขาไปน้ำหนอง ไปน้ำ ไปน้ำ ไปน้ำหนอง
เออไปน้ำนี่มันก็เลยท่าน
ไปน้ำป่าน้ำหนอง
อันเพื่อนฝูงเพื่อนฝูงได้ทักทายเนาะพระเจ้ารู้จักผู้ข้าในงานตลาดพระแล้วเพิ่นก็เล่าเรื่องคลิปผู้ข้าไปถ้ำไปเหวเพิ่นเว้าหัวหน้าหัวหน้าเพิ่นนี่คือภาพบรรยากาศในงานตลาดพระพี่น้องได้เซียนพระเซียนพระเจ้ามาในงานบ้านนาตาลตำบลนาตาลได้ไปอย่างแลกเปลี่ยนก็มาแลกมาเปลี่ยนได้เด้อตลาดพระบ้านนาตาลตำบลนาตาลอำเภอเต่างอยมื้อนี้คนหลายเด้อคนหลายพระหลายมื้อนี้พระสวยพระงามต้องตลาดพระบ้านนาตาลตำบลนาตาลทีมงานอาจารย์ลีเนี่ยใส่สุขาวคนละนี่คืออาจารย์ลี
บ่เอาบ่ลูกบ่ค้ำนี่ก็บ่เอา
บ้านอ่างคำ
ห้าร้อย
ทีมงานตลาดพระแหละพี่น้องนี่พระเต็มโควัดเพิ่น
เก่าเด้